สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะจะเป็นวิธีการเชื่อมช่วงบ่าเนาะโดยที่เรานำดอก6กลีบดอกที่เราถักได้เนี่ยนะคะมาเชื่อมจุดที่เราเชื่อม จะเป็นแบบนี้นะอันนี้ที่เราทำแถวที่2เนี้ยมันจะไม่ต่อกันเป็นวงกลมใช่ไหมคะมันจะเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง เราก็จะนำไอ้ตัวเนี้ย6กลีบดอกเนี้ยมาเชื่อมชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเข้าด้วยกัน โดยวิธีการเชื่อมนะให้นำไอ้ตัวโค้งๆเนี่ยให้มันอยู่ด้านใน ไอ้ตัวที่เป็นเหลี่ยมตรงนี้จะต้องอยู่ด้านนอกนะคะจะต้องอยู่ตรงช่วงที่เป็นช่วงรอบวงแขนนะ เดี๋ยวเรามาเชื่อมกันนะคะ ให้เราหามุมก่อนนะว่าเราจะเชื่อมมุมไหน อันนี้เราจะเชื่อมตรงช่วงที่เป็นมุมนี้นะมุมที่1มุมที่2มองเห็นไหมคะมุมที่2แล้วก็ตัวนี้ก็จะถักปกติ แล้วก็มาเชื่อมมุมที่3มุมที่4มองออกเนาะ เรามาเริ่มเชื่อมกันเลย วิธีการเชื่อมก็เชื่อมปกตินะคะ อันนี้มันก็จะอยู่ที่ ครึ่งดอกใช่ไหม ครึ่งดอกแล้วก็ต้องตามด้วยโซ่2ครูถักโซ่2แล้วนะ เริ่มเชื่อมมุมนี้ ให้ไอตัวเว้าๆนี้อยู่ด้านใน นะคะอยู่ด้านในนะไอตัวเนี้ยตรงเนี้ยอยู่ด้านนอก ครูขออนุญาตพลิกกลับนิดนึงเพื่อความถนัดเนาะ เราก็จะเชื่อมด้วยโซ่2สลับไปสลับมา เหมือนเดิม ลักษณะการเชื่อมก็เป็นการเชื่อมปกตินะคะ เชื่อมมานะเราจะเจอกันตอนสุดดอกเนี้ย พอเราถักมาถึงมุมนี้นะคะเราก็เชื่อมปกติเชื่อมมุมปกติ หลังจากนั้นก็โซ่5โซ่5 เรามาดูนะคะ ด้านนี้เราไม่ต้องไปเชื่อมกับตรงไหน ถักให้มันสมบูรณ์ จนมาถึงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน พอเราถักด้านนี้นะคะ มาถึงมุมอีกมุมหนึ่งละ เราก็ถักครึ่งดอกตัวนี้ตามด้วยโซ่สอง หยิบอีกด้านหนึ่งมา เราจะเชื่อมให้มันติดกัน เราเชื่อมปกติมานะคะ เราจะเจอกันตอนที่เรา จะจบตรงนี้มาถึงมุมนี้ อันนี้เราเชื่อมปกติมาเลยนะ เราถักมาจนสุดนะคะ เราจะจบลงด้วย โซ่สอง แล้วก็ถัก ดอกมัน ครึ่งดอกแบบนี้ แล้วก็โซ่สอง หันกลับมานี้ ตามด้วยโซ่หนึ่งก่อน นะคะ แล้วมาดูงานกัน ลักษณะของงานเห็นไหม ว่าเรานำดอก6กลีบดอกมาเชื่อม 2 ชิ้นเข้าด้วยกัน ซึ่งตรงนี้มันก็จะกลายเป็นช่วงบ่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอ อันนี้ก็จะเป็นคอสลบลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นวงแขน ลักษณะของงานที่ได้ นะคะ เมื่อเรา ทำสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะได้คอกันละ นะคะ มันก็จะได้คอ จะได้คออย่างนี้ว้าวๆมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ มาเก็บคอกันก่อนเนาะ วิดีโอต่อไปเป็นวิธีเก็บคอนะคะ